บุญเกิดขึ้นได้จากการทาน คำว่าทานคือการเสียสละ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่สังฆทานไปทำบุญที่วัดอย่างเดียว การเสียสละโดยไม่เสียดายนี่แหละ คือแก่นของบุญ การทานคือการให้ ให้อย่างไม่เสียดาย ให้กับใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องให้กับพระ แต่ตอนที่ให้มันอยู่ที่ใจของเรา ว่าใจของเรานั้นได้สละแล้วหรือยัง แต่ถ้ายังไม่สละ ทำบุญเอาหน้า ถึงจะหมดเป็นแสนเป็นล้าน บุญนั้นก็ย่อมน้อยนิด แต่ถ้าสละแล้วไม่เสียดายแล้ว ไม่นึกถึงสิ่งที่ให้ไป ให้ไปแล้วก็แล้ว เหมือนกับเราไปขี้ พอขี้ออกไปแล้ว มีใครเสียดายขี้ไหม นั่นแหละ การให้ต้องวางใจแบบนั้น อย่าไปเสียดายมัน ให้เท่าไหร่ก็ตามกำลังของตน อย่าไปเอาหน้ากับฝูงชน เดี๋ยวจะหลงกล จะหลงทางกับกิเลส ทานคือการเสียสละ คือการเอาออกอย่างไม่ห่วงใย ไม่กังวล ผลประโยชน์เกิดขึ้นทั้งผู้ให้และผู้รับ นั่นแหละ บุญได้สำเร็จแล้ว สิ่งใดๆ ก็ตาม ใครทำใครได้ กรรมใครก็กรรมมัน ดังนั้นเราจงอย่าไปมอง จงอย่าไปจำความดีความเลวของใคร อย่าไปเก็บสิ่งไม่ดีมาใส่ใจ ใครจะไม่ดีกับเรา มันเป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าเราเอามาใส่ใจ ใจมันก็จะเป็นทุกข์เสียเปล่าๆ ทุกข์ใจใครอื่นเขาจะมารู้ ก็มีแต่เราเท่านั้นแหละ ที่เสพทุกข์อยู่คนเดียว นี่แหละคือผลของความไม่รู้ ที่หลงเข้าไปยึดติดยึดมั่น เราทำความดีก็เพื่อความดีของเรา มิใช่เพื่อให้ใครชม ใครจะชมหรือใครจะตำหนิ มันก็เรื่องของเขา เรายังไม่ควรที่จะยอมรับหรือปฏิเสธ เราควรที่จะสอบสวนตัวเอง เรียนรู้ ยอมรับ แต่ไม่ตัดสิน คนอื่นเขาจะทำอะไรกับเรา นั้นมันเป็นเรื่องของเขา การตอบสนองของเราต่างหากที่มันสำคัญ การแสดงออกของเรา มันจะลดคุณค่าของเรา หรือจะพัฒนาคุณค่าของเรา เราเท่านั้นแหละที่เลือกทำ